บ้านเชียงใหม่บี้สุกฤษฏิ์ 2 ปีไร้ข่าวถูกทั้งวงการตามหา บ้านเชียงใหม่บี้สุกฤษฏิ์ 2 ปีไร้ข่าวถูกทั้งวงการตามหา ห่างหายจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่สำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มบี้เดอะสตาร์หรือบี้สุกฤษฏิ์วิเศษแก้ว เมื่อมารีถามว่ามีข่าวว่าหายไปจากวงการเพราะอกหักใช่หรือไม่ บี้รีบเคลียร์ทันทีว่า ไม่ใช่เพราะอกหัก แต่ช่วงนั้นทำงานเยอะ 7 วันต่ออาทิตย์ มีความรู้สึกว่าอยากจะแบ่งเวลาให้มันเหมาะสม และก็เป็นจังหวะที่เริ่มโสดพอดี ส่วนในช่วงอกหักบี้เล่าว่า มีการร่ำสุราอยู่บ้าง ไปปาร์ตี้ขับรถให้ฝนตก เปิดเพลงช้าๆเศร้าๆ แล้วก็ร้องไห้ออกมา พอได้ระบายบ้างมันก็ช่วยเยียวยาได้เหมือนกัน ยอมรับว่าช่วงอกหักใหม่ๆ 2 ปีแรกยังทำใจไม่ได้ ก็มีเหงา มีคุยๆบ้าง ก็จะบอกอีกฝ่ายว่ามาลองคุยกันก่อนไหม แต่อย่าเพิ่งฝากความหวังนะ เพราะบางทีเวลาเข้าไปคุยกับใครเขาจะจริงจังเลย จากนั้นมารีถามต่อว่า ถ้าวันนี้เดินเจอกับแฟนเก่ายังเจ็บใจอยู่ไหม บี้รีบตอบทันทีว่าไม่มีเจ็บใจเพราะว่าทำใจได้แล้ว แต่ถ้าเป็นในระยะเวลา 2 ปี บางครั้งมันก็เสียดายวันเวลาที่เราได้อยู่ร่วมกัน ความรู้สึกเก่าๆมันกลับมา แต่ถ้าหลัง 2 ปีก็ยังมีนัดเจอกับแฟนเก่าบ้าง หรือคนที่เคยคุยเพื่ออัปเดตชีวิตคุยกันว่าเป็นอย่างไร คุยกันเหมือนเพื่อนเลย บางครั้งก็มาเล่าเรื่องแฟนใหม่มาเล่าให้ฟังนะ แต่เวลาคุยกับใครก็ตั้งใจว่าจะจริงจังกับทุกคน แต่เราต้องคุยกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นว่า การคุยกันแบบนี้จริงจังหรือคุยกันเล่นๆ ก็มีทั้งบอกว่าอยากคุยเล่นๆ เป็นกิ๊กกัน กินข้าวดูหนังเที่ยวด้วยกัน ก็มีทั้งที่เข้าใจและมีบางคนที่คิดจริงจังขึ้นมาด้วยเช่นกัน ซึ่งตอนนี้นักร้องหนุ่มยอมรับว่ามีคนที่ถูกใจ แต่รู้ว่าในอนาคตถ้าแต่งงานไม่อยากมีบุตร เพราะชอบชีวิตที่ค่อนข้างจะอิสระมากกว่า ถ้าวันหนึ่งเจอคนที่ทำให้มีความสุขได้ก็ยินดีจะสละโสด อีกทั้งบี้เจอผู้แรงตกอับ จนต้องรับงานตามผับบาร์ หลังไม่ค่อยได้เห็นนักร้องหนุ่มบี้สุกฤษฏิ์ช่วงนี้ไม่ได้รับงานเยอะ อาทิตย์ละ1วัน ใช้เวลาพักผ่อนบ้าง ส่วนที่รับงานผับตามความชอบตรงไหนล่อแหลมก็จัดให้ ส่วนงานที่โล่งแจ้งจะเล่นให้เรียบร้อยขึ้น ทุกงานจะมีขอบเขต ซึ่งช่วงหลังมีงานลักษณะนี้ติดต่อเข้ามาเยอะ แต่ก็ปฏิเสธเยอะเหมือนกันเพราะล่อแหลมมาก การไปทำงานกับสาวสวยอยู่บ่อยๆ เจ้าตัวเลยยอมรับแบบทีเล่นทีจริงว่า มีถูกใจสาวสวยบ้าง บางคนบ้างเหมือนกัน เป็นปกติของผู้ชาย แต่ไม่เคยมีโอกาสถึงขั้นได้ขอไลน์หรือแลกเบอร์โทรศัพท์ เพราะเวลาทำงานตนไม่พกโทรศัพท์ ที่สำคัญพอถึงเวลานั้นผู้จัดการจะคอยดึงลากขึ้นรถตลอด ส่วนตัวไม่มีปัญหากับผู้หญิงเที่ยวกลางคืน เพราะตัวเองก็มีปาร์ตี้กับเพื่อนๆอยู่บ้างเหมือนกัน